สวัสดีครับทุกคนวันนี้มานำเสนอ แสงสะท้อนกันนี้ช่างมันไม่เป็นไรนะครับตัวลับมีดนะครับผมคือก่อนหน้านี้นะผม review ตัวนี้ไปนะครับตัวนี้จริงๆมีคลิป review ยาวๆแล้วนะครับผม แล้วเพื่อนๆ FC ก็ถามว่า สีน้ำเงินต่างกับสีส้มยังไงต่างกับสีดำยังไงต่างกับสีเขียวยังไงสีเขียวหาซื้อไม่ได้หมดหาซื้อมาได้แค่2สีนี้นะครับเผลอๆก็จะหมดแล้วนะครับมาดูกันว่ามันต่างกันยังไงนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทดลองให้ดูนะเพิ่งสั่งมานะครับผมแกะ แต่เดี๋ยว ว่างๆนะครับจะทดลองให้ดูนะครับผม นะครับ มาดูกันครับว่าต่างกันยังไงนะ ตัวนี้นะครับผมมันจะประกอบไปด้วยคาร์บายล้วนๆเลยเห็นไหมครับ สีคาร์บายก็คือเป็นโลหะเนาะนะครับที่แข็งนะครับ เขาว่าแข็งรองจากเพชรนะครับมันถึงเอามาทำลับมีดได้ ความแข็งกี่ HRC ที่เขาทำมาเนี่ยไม่แน่ใจนะ ก็ บอกไหมคาร์บายกี่ HRC ไม่ได้บอกนะครับแต่ลับมีดทั่วๆไปเนี่ยได้สบายเลยแต่ถ้ามีดพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ความแข็งสูงๆเหล็กอย่างเช่นแมกนาคัตและทำเข้าไปที่63 64เนี่ยนะครับก็น่ากลัวว่ามันจะรับได้ไหมนะครับแต่ถ้ามีดทั่วไป อย่างเช่นเหล็ก D2 เหล็กอะไรพวกนี้ครับรับได้สบายเพราะผมทดสอบรับไปแล้วนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นคาร์บายแล้วก็มีมาทั้งหมด เขาเรียกว่าอะไรนะ1 2 3 4 4 องศานะครับผมแต่ละองศาจะเหมาะกับมีดที่ใช้งานแต่ละประเภทนะครับผม ตัวสีน้ำเงินผมสรุปเลยนะเหมาะแก่การซ่อมมีดหรือต้องการมีดที่ทื่อเยอะๆ maintenance มีดนะครับแล้วจะให้คมกลับมาหรือต้องการจะเปลี่ยนองศานะครับผมจาก17เป็น20ก็ใช้ตัวนี้นะครับเหมาะนะครับ ก็รับออกมาคมนะครับแต่ถามว่าเฉียบเหมือนกับคมกระจกเหมือนกับช่างลับไหมไม่นะครับผมต้องเอาไปสะบัดหนังอีกมีคลิป review ยาวๆแล้วนะครับ ส่วนมาที่ตัวส้มนะครับตัวส้มก็องศาเท่ากันเลยเห็นไหม นะครับ มีตรงนี้มีเซรามิกเก็บโดยเอาไว้รับกับมีด ที่มันมีรอยหยักๆนะครับผม ตรงนี้เป็นเซรามิกทั้งหมด เพื่อนๆลองนึกถึงหินเซรามิกที่เราใช้ลับมีดนะครับ อันนั้นมันแทบจะเป็นตัวจบแล้วใช่ไหมที่จะทำให้คมมันขึ้นเงาขึ้นกระจกแล้วนะครับผม ตัวเก็บ เขาเรียกว่าอะไรนะ เกสรคมแล้วนะครับผมทางด้านยอดนะ ก็สรุปนะครับว่าเจ้าตัวส้มเนี่ยเหมาะแก่การ นะทำให้คมกลับมา อันนี้เหมาะกับการ maintenance ปรับองศามีดทื่อๆ อันนี้มีดยังคมอยู่ แต่เราต้องการความเฉียบให้มันกลับมานะครับผม ก็จะใช้เซรามิก แต่องศามีดเพื่อนๆต้องรู้ว่าองศามีดของตัวเองอ่ะกี่องศาและใช้ให้มันเหมาะสมนะครับผม ถ้าองศาเราสูงแต่เรามาใช้ตรงเซรามิกรับเนี่ย ที่ 17 เนี่ย มันอาจจะไม่มีผล นะครับ มันอาจจะลงไปไม่ถึงยอดคมนะครับผม เพราะฉะนั้นต้องรู้องศามีดของตัวเองด้วยนะครับ เข้าใจใช่ไหม ขออภัยนะครับ ก็ ประมาณนี้ อันนี้คือเป็นการ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคู่นี้เหมาะกันไหม ผมบอกเลยว่าเหมาะนะครับ รับด้วยตัวนี้ก่อน และสุดท้ายก็มาจบด้วย เซรามิกนะครับ ถ้าต้องพก2อันเลยเหรอนะครับ ก็แล้วแต่นะ แต่ถ้าเป็นผมไปแคมปิ้งนะครับ ผมจะพกตัวนี้ตัวเดียวนะครับ สมมตินะ เพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไร มันรับแบบจากมีดทื่อๆ ซ่อมมีดได้นะครับ ซ่อมนี่ไม่ใช่ถึงขั้นมีดบินนะ แค่ว่ามันทื่อหมดคมนะครับ แต่อันเนี้ย มันทำให้คมเฉียบกลับมานะครับผม จบ2อันแล้วนะ แล้วก็มีคำถามว่าผมต้องพก2อันเลยเหรอ ก็พกอันนี้อันเดียวก็ได้ ถ้าคนที่ไปแคมปิ้งนะครับผม แล้ว ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเห็นไหม มันจะมีทั้ง คาร์บายแล้วก็เซรามิก นะครับ องศาที่เท่ากัน ก็แสดงว่า รับด้วย ไอ้ตัวนี้ก่อน เขาเรียกว่าอะไร เซรามิกก่อน เอ้ย คาร์บายก่อนนะครับผม แล้วก็มาจบด้วยเซรามิกสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วมันทำมาให้กี่องศา มันจะมีความเหมาะสมอยู่ เดี๋ยวนะ เหมือนถ้าผมอ่านไม่ผิดมันจะ 20 นะ อ่านในตอนที่เขาขายมา ทำไมทีนี้ไม่เขียน น่าจะ 20 นะครับ 20 ก็เหมาะกับพวกมีด outdoor มีด hunting นะครับผม 20 หรือ 25 นี่แหละ เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ข้อมูลไว้ให้ในคอมเมนต์นะทุกคน อีกทีหนึ่งนะครับ ไม่มี อันนี้มันจะมีบอกไงเนี่ย30 25 20 17นะครับผมแต่ละองศาเหมาะกับมีดประเภทไหนเห็นไหม25 hunting outdoor โอเคทั้งนั้นนี้น่าจะ25 องศา เพราะว่าในนั้นมันบอกว่าเหมาะกับมีด outdoor hunting นะครับผม 4 in 1 tactical ก็น่าจะ25 องศานะ เนี่ยนะครับตัวนี้25 องศา มีอันนี้มาให้ด้วยนะครับ เพชรใช่ไหมทำอะไรก็ตามในรูปเดี๋ยวผมจะทั้งหมดนี้เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับอันนี้ review แกะกล่องก่อนนะแล้วก็อธิบายความแตกต่างก่อนนะครับผม นะครับ น่าจะหาซื้อยากและวันนั้นผมลงตัวนี้ไปนะครับผมแล้วผมจะหาซื้อ ไปดูลิงก์ที่ผมแปะมันเหมือนกับเป็นศูนย์ไปหลายล้านเลยน่าจะมีคนกดซื้อไปนะครับผม ก็ จบเลยแล้วกันนะตอนนี้เพื่อนๆพอจะเข้าใจ3ตัวนี้แล้วนะครับว่าใช้งานต่างกันยังไงนะเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งผมจะทดลองให้ดูไม่งั้นมันจะนานเกินนะครับ ไหนๆผมก็เสียตังค์ซื้อมาทดลองให้เพื่อนๆดูแล้วใช่ไหมนะครับ ทุกคนก็สามารถสนับสนุนช่องมีดและขวานได้ด้วยการนะครับกดซื้อผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะครับที่มันขึ้นอยู่แถวๆเนี้ยนะครับ ของพวกนี้เวลาเพื่อนๆกดซื้อนะผมก็พอจะได้ค่าคอมมิชชั่นค่าแนะนำลิงก์นะครับผมจากที่ YouTube เขาไปเก็บกับ Shopee แล้วก็แบ่งมาให้ผมนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับดีเลยแหละเพราะว่าผม ซื้อของมา review แล้วก็พอจะได้ทุนตรงนี้กลับมาบ้างนะครับเงินจะได้ไม่จมเยอะแล้วก็มาหาข้อมูลอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับจะได้ไม่ต้อง เจ็บตัวแล้วก็ไปซื้อมาหลายๆอันแล้วก็มาลองเฮ้ยมันต่างกันยังไงนะครับผมลองให้ดูแล้วนะครับผม แล้วก็อธิบายแล้วนะครับผมก็สนับสนุนได้ด้วยการกดซื้อสินค้าทางนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะไม่ซื้ออันนี้ผมขออนุญาตพูดจริงๆนะขอใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับผม ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะไม่ซื้อสินค้าตัวนี้นะครับผม เพื่อนๆต้องการสินค้าตัวอื่นก็ได้นะครับอยากจะซื้อยาอาหารเสริมอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อนๆแค่กดผ่านลิงก์ของ Shopee ที่ผมแนะนำให้ตรงนี้แล้วก็ไป search หาสินค้าของตัวเองที่ตัวเองต้องการนะครับ ผมก็พอจะได้5บาท10บาทบอกเลยนะครับผม ถ้ามันหลายๆลิงก์มันรวมมันก็เป็นหลักร้อยหลักพันได้นะครับ ก็เอามาซื้อของทดลองให้เพื่อนๆดูคนที่บอกว่าอยากจะให้ทดลองนู่นทดลองนี่แนะนำบอกหน่อยว่ามันต่างกันยังไงนะครับผมก็ตามนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานนะครับผมด้วยความสุภาพนะครับ ช่องผมมีทั้งมีดถูกหลักร้อยมีดแพงหลักพันหลักหมื่นนะครับผมหลักหลายหมื่นก็มีนะครับผมแล้วก็พวกอุปกรณ์ลับมีดต่างๆนะครับผม ก็มีให้ชมหลากหลายนะครับผมไม่ได้ขายแต่ของแพงนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ